สวัสดีครับ ผมว่าที่เรือโทวิพิสิทธิ์วงเขียวครับ เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาโครงการค่ายพัฒนา ค่ายวิทยาศาสตร์การกีฬาพัฒนาเยาวชนครั้งที่2ครับ วันปีนี้ก็มาจัดที่โรงเรียนบ้านผาน้ำเที่ยงครับ ก็อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเด็กๆในการทำงานเก็บรายละเอียดขั้นสุดท้ายครับ ก็เป็นค่ายที่เด็กๆจาก กลุ่มที่ไม่ได้ร่วมกิจกรรม ไม่เคยทำกิจกรรม ก็ได้มีโอกาสมาพัฒนาจิตอาสา มาฝึก การเสียสละสร้างจิตสาธารณะในการมาทำสิ่งดีๆให้กับโรงเรียนในพื้นที่ครับ เมื่อวานนี้ก็มีกิจกรรมบริการวิชาการทดสอบสมรรถภาพครับ อันนี้ก็เป็นจุดสุดท้ายครับ เราก็ ไม่ได้ทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเกิดขึ้นในใจเด็กที่รู้จักในการให้ครับ ก็ชมภาพบรรยากาศของเราได้ครับ ขอบคุณครับ
ดิฉันก็ชื่อนางสาวเบญจพรทิตาปันนะคะ เป็นตัวแทนของนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยนะคะ ชั้นปีที่ 4 นะคะ ก็รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่โรงเรียนบ้านผาน้ำเที่ยงนะคะ ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาโรงเรียนบ้านผาน้ำเที่ยง ซึ่งโรงเรียนบ้านผาน้ำเที่ยงนะคะ เป็นโรงเรียนที่ห่างไกลนะคะความเจริญนะคะ ก็เด็กๆก็น่ารักค่ะ โรงเรียนก็ภูมิทัศน์สวยงามนะคะ ก็มองเห็นนะคะ ยังขาดแคลนอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะที่ทางมหาลัยของเราก็ยินดีแล้วก็ยื่นสิ่งดีๆให้นะคะ ก็ เพื่อเติมเต็มนะคะสิ่งที่ขาดหายค่ะ ก็รู้สึกภูมิใจนะคะเห็นน้องๆ เห็นเด็กๆมีความสุขเห็นเพื่อนๆนะคะที่ร่วมกันทำค่ายมีความสุขนะคะผอ.โรงเรียนชาวบ้านมีส่วนร่วมในการทำก็ รู้สึกยินดีนะคะ ก็ถ้ามีโอกาสนะคะในครั้งต่อไปก็ พร้อมที่จะยื่นสิ่งดีๆ แล้วก็หยิบยื่นสิ่งที่ขาดหายหรือขาดแคลนเพื่อที่จะมาพัฒนาโรงเรียนบ้านผาน้ำเที่ยงอีกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตรงนะคะ ก็จะมีภูเขาล้อมรอบไปด้วยหุบเขานะคะ สถานที่ก็มีวิวสวยค่ะ แล้วก็ ญาติๆพี่น้องแล้วก็เด็กๆนะคะ น่ารักกันทุกคนเลยค่ะ แต่ก็ ทางที่มานะคะ ก็จะลำบากนิดนึงค่ะ แต่พอได้ มาอยู่ที่โรงเรียนนี้นะคะ รู้สึกอบอุ่นค่ะ แล้วก็มีความสุขมากๆค่ะ แล้วก็เหมือนเป็นครอบครัวค่ะ เหมือนเป็นบ้านหลังที่สองของหนูเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าหนูเกิดที่เลยค่ะ
วัตถุประสงค์ในการออกค่ายครั้งนี้ครับ คือ 1. เพื่อศึกษาเกี่ยวกับวิถีชีวิตชุมชน ในการดำรงชีวิต ของชุมชน 2. เพื่อให้นักศึกษาสาขาวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกาย ได้มีทักษะในการดำเนินชีวิตแบบ ชุมชน 3. เพื่อให้นักศึกษาสาขาวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกาย ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาทักษะ ในด้าน การเรียนและการใช้ชีวิต แบบ คนปกติ
เกิดมาเป็นคนเรามันฝึกตนทำแต่ความดี รักมั่นในเพื่อนพ้องน้องพี่รักเกียรติศักดิ์ศรีแห่งสถาบัน จริยธรรมงามล้ำเลิศคุณธรรมเราเถิดเกิดคุณค่าอนันต์สามัคคีวินัยทั่วกันเราจิตผูกพันราชภัฏเลย
เราศิษย์สถาบันจิตบากบั่นไม่หวั่นพวงภัยด้วยปรัชญาปณิธานยิ่งใหญ่เราสร้างสุขสดใสให้แก่ทุ่งทุ่มทองปัญญาเป็นสิ่งประเสริฐสุดเปรียบดังอาวุธเคียงคู่กายเราปองคิดและทำในสิ่งดีพี่น้องเรารักทุ่งทุ่มทองเขตฟ้าชมพู
ใต้ร่มฟ้าชมพูเราต่างเชิดชูด้วยจิตศรัทธา เราพร้อมจะเข้าไปข้างหน้าด้วยไฟศึกษาเพื่อพัฒนาชาติไทย
พระธาตุที่ทรงรักคงมั่นเตือนใจไม่หวั่นต่ออุปสรรคใด สถาบันผูกพันดวงอาทัยเราอยู่แห่งใดใจไม่ร้างแรมรา มหาวิทยาลัยราชภัฏ
ราชภัฏเลย
ประชาชื่นชมน้องพี่ชื่นชมนิยมบูชา
ประชาชื่นเชยน้องพี่ชื่นชมนิยมบูชา สวนไผ่สวยทิวเขาสุดงามตรึงตราเป็นดังสวรรค์เป็นขวัญชีวาเรารักชั่วฟ้านิรันดร์
เป็นดังสวรรค์เป็นขวัญ เรารักชั่วฟ้า นิรันดร์
เกิดมาเป็นคนเรามันฝึกตนทำแต่ความดี รักมั่นในเพื่อนพ้อง